อ่ะมาของเรา ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ ปึ๊บ อ่ะ หนูจ๋า เดี๋ยวมันเริ่มเข้าเนื้อหาอันนี้เลยนะลูกนะนะคะก็คือแบบฝึกหัดหนูเปิดตามไปเลยที่มันเขียนว่าชดเชยวันที่สิบแปดนะจ๊ะมันจะบอกว่าให้นักเรียนบันทึกข้อมูลลงในตารางนะคะโดยที่ตารางอ่ะดูนะตารางอันแรกนะคะจะมีเหตุการณ์มาให้หนูนะคะมีทั้งหมดห้าเหตุการณ์ด้วยกันโดยที่ให้หนูตอบผลกระทบที่เกิดจากเสียง
คะ
จากในรูปอ่ะนะคะผลกระทบมีอะไรบ้างแล้วก็แนวทางการป้องกันหรือว่าจะหลีกเลี่ยงมลพิษทางเสียงนั้นได้ยังไงนะคะอ่ะมาดูรูปแรกลูกรูปแรกเป็นรูปอะไรจ๊ะ
ค่ะ
อ่าฟ้าผ่าเปรี้ยง
ฟ้าผ่า
เวลาหนูได้ยินเสียงอย่างเงี้ยหนูรู้สึกยังไงลูก
หนูตกใจ
กลัว
เออตกใจบางคนกลัวใช่ไหมคะส่วนใหญ่อันเนี้ยพวกพวกเกี่ยวกับฟ้าผ่าหรือจุดประทัดหรืออะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นกระทันหันลูกโดยที่เราอ่ะส่วนใหญ่ไม่ได้ทันตั้งตัวถูกป่ะเพราะเราไม่รู้เราไม่มันไม่รู้ว่าจะผ่ามาเมื่อไหร่นะคะโดยที่เราก็ตกใจใช่ไหมส่วนใหญ่จะตกใจและถ้าเสียงเกิดขึ้นฉับพลันอ่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะป้องกันไม่ค่อยทันนะคะสมมติมันเกิดขึ้นเลยหรือระเบิดอยู่ดีตุ้มโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวเราจะไม่มีอุปกรณ์ป้องกันเลยนะคะดังนั้นนะลูกผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คืออันแรกที่หนูตอบไปนั่นแหละก็คือทำให้ตกใจใช่ไหมลูกจะเกิดการตกใจแล้วก็เกิดการหูดับฉับพลันในที่นี้ก็คือมันเกิดขึ้นทันทีลูกและเราไม่สามารถป้องกันได้ทันบางทีแบบ ดังมากๆแล้วก็หูดับไปได้เลยนะคะอ่านี่คือผลผลกระทบนะอ่ะป้องกันหนูลองบอกวิธีป้องกันมาหน่อยลูกลองยกตัวอย่างสิ
อยู่ในห้อง
อยู่ใน
เออก็ไปอยู่ในห้องใช่ไหมรู้ว่าฝนตกไม่ควรออกไปอยู่นอกอาคารถูกไหมนะคะควรจะอยู่ในบ้านเพราะในบ้านมันจะมีเป็นกำแพงถูกไหมลูกอาจจะเป็นบ้านไม้บ้านปูนก็แล้วแต่มันจะเป็นที่ดูดซับเสียงหรือว่าที่กั้นเสียงทำให้เราได้ยินเสียงอะน้อยลงระหว่างอยู่นอกบ้านกับในบ้านอะการที่ได้ยินเสียงฟ้าผ่า ความดังมันต่างกันอยู่แล้วถูกปะนะคะอ่าอันนี้นะหรือถ้า ถ้าหนูสังเกตนะก่อนฟ้าผ่ามันจะมีอะไรมาก่อนลูก
ฝน
มันจะมีอะไรส่งสัญญาณมาก่อนว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงฟ้าจะมาแล้ว อะไรมันเกิดก่อน
ฝน
อ่ะมันจะมีฝนใช่ไหมลูกแต่ก่อนเกิดเสียงอ่ะ มันจะ
ฟ้าร้อง
เออมันจะมีฟ้าแลบออกมาก่อนหลุงจากฟ้าแลบปะคือมันจะเป็นแบบเนี่ยอย่างที่หนูเห็นน่ะอันนี้คือฟ้าแลบมาก่อนคือแสงอ่ะมันจะมาก่อนเสียงลูกแสงอ่ะมาก่อนเสียงมันจะมีเป็นประกายแฉกๆเนี่ยลงมาก่อนปุ๊บ ยังไม่พร้อมเสียงนะและเสียงมันจะตามมาทีหลัง เพราะว่าแสงมันเดินทางมาก่อนเสียงเสียงจะตามมาทีหลังถ้าหนูเห็นถ้าฝนตกปุ๊บหนูเห็นเป็นไอ้ฟ้าลงมาแบบเนี้ยเนี่ยดังแบบรูปอย่างเงี้ยหนูเตรียมเอามืออุดหูเลยลูก นะคะหนูรู้หนูให้ให้หนูรู้เลยว่าเดี๋ยวเสียงมันจะตามมานะลูกนะนะคะอ่าอันนี้นะก็คือเข้าไปอยู่ในห้องมันอยู่นอกบ้านเนาะหรือปิดหูถ้าเราเห็นฟ้าแลบถ้าเราแบบเห็นทันอ่ะนะคะเราก็รีบเอามืออุดหูไว้ก่อนเลยนะคะอ่าอันนี้อ่าต่อมาสอง บ้านริมถนนใหญ่ บ้านใครอยู่สายเอเชียอะคลีนอย่างเงี้ยเป็นไงลูกนอนฟังกลางคืนเป็นไงจ๊ะ
ไอ
เป็นไง
มันมัน
เออ เด็กแว้นใช่ไหมอ่ะเนี่ยอย่างอย่างไอก็อยู่ถูกปะไอก็อยู่ติดถนน น้ำก็ฟ้าฟ้าก็อยู่ใช่ไหมลูกมันก็ใกล้ถนนอยู่เนาะสายเอเชียอ่ะอย่างคลีนเนี่ยตัวใกล้เลยนะคะ เนี่ยหลายคนที่อยู่ใกล้ถนนหนูจะได้ยินเสียงรถผ่านไปมา หรือบางทีบีบแตรกันแป้นแป้นแป้นหรือไอ้พวกอะไรนะนักบิดใช่ไหมแว้นกันเสียงดังแล้วแว้นกันทีนึงไม่ใช่คันเดียวสิบยี่สิบคันนะจ๊ะจะรู้สึกแบบไหนลูกหนูได้ยินอะรู้สึกเป็นไงบ้างเวลาได้ยิน
จริง เสียง หลายคนเลย สะดุ้งเหรอ
รำคาญ
รำคาญใช่ป่ะเออเป็นครูก็ครูก็รำคาญลูกคนจะหลับจะนอนมาเบิ้ลรถมาอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่ามันรำคาญนะคะหรือแตรรถเนี่ยนะคะบางทีแบบรถมันก็แบบบีบแตรกันบ้างอะไรบ้างเรานอนอยู่ใกล้เราก็จะได้ยินนะคะรู้สึกแบบรำคาญไปเลยอ่ะวิธีการป้องกัน ใครรู้บ้าง
มีการปลูกต้นไม้สูงๆหรือสร้างกำแพง
ถูกต้องนะลูกก็คือเราไม่สามารถที่จะไปป้องกันอะไรได้เลยแบบอ่ะย้ายบ้านอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ถูกไหมลูกบ้านเราเราไม่อยากอยู่ตรงนี้เราไปย้ายบ้านลำบากไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีการป้องกันก็คือส่วนใหญ่เขาจะให้ปลูกต้นไม้นะคะแบบที่ฟ้าบอกเลยปลูกต้นไม้สูงๆอะลูกหรือกำแพงก็ได้เพื่อใช้เป็นแนวกั้นเสียงเสียงมันจะลดมันจะไปดูดซับเสียงลูกเสียงมันจะได้ยินน้อยลงนะคะเพราะมันเป็นกั้นมันมีที่กั้นเหมือนเราอยู่ในห้องกับนอกบ้านอะในบ้านนอกบ้านน่ะได้ยินเสียงต่างกันและเหมือนกันลูกเขาก็ทำกำแพงขึ้นมานะคะเพื่อใช้เป็นแนวกั้นเสียงอ่ะอันนี้คือวิธีการป้องกันหรือหลีกเลี่ยงนะลูกนะแต่ว่ามันก็เนี่ย มันทำได้แค่นี้แหละลูกเนาะเพราะมันอยู่อยู่ใกล้ถนนจะไปห้ามไม่ให้รถวิ่งจะไปห้ามไม่ให้มันบีบแตรก็ไม่ได้นะลูกเราต้องหาวิธีการแบบนี้แหละในการแก้ไขปัญหานะคะอ่ะต่อมา สาม สนามบิน
สะดุ้งหดหู่
ที่ครูเคยเล่าเคยเล่าวันนั้น
โอ้โห
อ่าสนามบินที่ครูบอกว่าเครื่องบินอ่ะเวลามันขึ้นเสียงมันจะดังมากถูกไหมลูก ถ้าคนอยู่ในสนามบินเขาจะป้องกันยังไงลูกเขาจะใส่อะไร
ค่ะ
ใส่
หูฟัง
ที่อุดหู
เออใช่เขาจะใส่ไอ้หูฟังครอบครอบไว้อะลูกนะคะหูฟังครอบไว้นะก็คือเพื่อลดลดเสียงเขาก็จะได้ยินน้อยลงถามว่าได้ยินไหมได้ยินลูกแต่ว่าได้ยินน้อยลงมันก็ยังดีกว่าที่แบบไม่มีอะไรป้องกันเลยนะคะอ่ะหรือถ้าอยู่บริเวณ ใกล้ๆนะคะเห็นเครื่องบินมันจะเราไม่ได้อยู่ในในในรันเวย์แต่เราอยู่ใกล้ๆถ้าเห็นเราก็ควรที่จะแบบไม่เข้าใกล้หรือออกห่างไปเลยนะลูกนะเพราะว่าถ้าถ้าทำแบบนั้นน่ะแก้วหูเสื่อมนะลูกนะถ้าปล่อยโดยไม่ป้องกันอะไรแก้วหูมันจะเสื่อมนะลูกนะนะคะอ่ะอันนี้ที่บอกนะลูกนะก็คือ ใส่ที่ครอบหูซะหรือว่าไม่เข้าไปใกล้สนามบินนะคะเวลาเห็นว่าเอ้าเครื่องบินมันจะขึ้นแล้วก็ไม่ควรที่จะไปอยู่ใกล้ๆมันนะคะอ่ะอันนี้นะ ที่ครูบอกอ่ะไอ้เวลาเครื่องบินขึ้นอ่ะระดับเดซิเบลหรือระดับความเข้มของเสียงที่ดังอ่ะมันร้อย up นะลูกร้อย up ไอ้ร้อย up นี่อันตรายแล้วล่ะมันอันตรายตั้งแต่กี่เดซิเบลลูกใครจำได้
แปดสิบหรือเจ็ดสิบห้า
แปดสิบอะไร แปดสิบอะไรแปดสิบอะไรเออ มันตั้งแต่ แปดสิบห้า เดซิเบลขึ้นไปที่ทำให้เกิดอันตรายนะนะคะ แต่ว่าถ้าทำให้ตั้งแต่เกิดความรำคาญอ่ะ มันเกิดตั้งแต่เจ็ดสิบแล้วลูก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ที่หนูบอกอ่ะ อันนั้นเกิดความรำคาญแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าแบบอันตรายอ่ะที่เป็นอันตรายเลยอ่ะนะคะ ถ้าได้ยินนานๆอ่ะตั้งแต่ แปดสิบห้า ขึ้นไปนะลูกนะ อ่ะ มาสี่จุดประทัดหรือจุดพลุ อันนี้ใกล้เคียงกับฟ้าผ่าเลยนะคะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นคล้ายกันเหมือนกันเลยลูกก็คืออะไร ตกใจใช่ไหมเออกับหูดับนะคะ
หูดับ
เพราะมันเกิดขึ้นแบบมันมันแบบเกิดขึ้นแบบกระทันหันน่ะ เวลาจุดปุ๊บบางทียังวิ่งออกมาไม่ทันเลยดังแล้วแล้วดังแบบเป็นนัดๆติดต่อกันนะคะบางทีหูดับไปเลย หูดับแบบเฉียบพลันเลย แต่ว่าอันนี้อันนี้เดี๋ยวก็ได้ยินเหมือนเดิมนะลูกแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ เวลามันได้ยินอะนะคะอ่ะการป้องกันก็คล้ายๆกันนะคะ ถ้าเราเราเป็นคนจุดเองเราอยู่ใกล้ๆวิธีการป้องกันง่ายๆ คือทำไมลูก
ใส่หูฟัง
เออใส่หูฟังเอาที่ครอบหูมาหรือเอามือปิดหูแค่นั้นเองนะคะ เมื่อได้ยินหรือถ้าเห็นว่าเขาจะจุดแล้วก็ทำไมเดินออกไปไกลซะนะคะ จะได้จะได้การได้ยินจะได้ลดน้อยลงนะลูกนะนะคะบางทีบางอย่างมันมันต้องมันต้องใช้การป้องกันที่มันฉับไวนะคะบางทีเราไม่ทันตั้งตัวอย่างแรกเลยที่เรารู้ก็คือเรามีมือก็ต้องรีบเอามือมาอุดหูนะคะอ่าเพื่อป้องกันบางทีแบบถ้ามันเกิดฉับพลันอย่างจุดพลุฟ้าผ่าเงี้ยเราจะเตรียมแบบหูฟังหรืออะไรมาบางทีมันหยิบไม่ทันหรอกลูกก็เอามืออุดหูไว้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเราเห็นแล้วว่าเขาจะจุดเราก็เดินออกห่างซะไม่ไปอยู่ใกล้ๆนะลูกนะอ่ะอันนี้คือข้อที่สี่ต่อมาข้อที่ห้าข้อสุดท้ายไวมากนะคะ อันนี้คือเสียงวิทยุหรือเครื่องเสียงนะคะ ดังๆดังๆเลยหรือไปตามงานแบบเปิดผับเปิดอะไรต่างๆนะคะผลกระทบ
โอ้โห
ผลกระทบคืออะไรลูก
โอ้ดัง คาญเหรอ หรือสะดุ้ง
รำคาญ
อ่าบางอย่างบางคนแบบอ่าถ้าไม่ชอบดนตรีเราก็อาจรู้สึกรำคาญใช่ไหมได้หนูสามารถเขียนนอกจากที่ครูเฉลยให้ได้นะลูกนะคะ แล้วแต่เลยถ้าหนูบอกมีหนูรำคาญเวลาเห็นคนเปิดดังๆ แบบบ้านข้างเปิดหนูรำคาญมากเลยหนูก็เขียนเลยเกิดความรำคาญนะคะอ่าอันนี้ก็คืออ่าถ้าได้ยินดังๆมากๆและติดต่อกันอาจจะทำให้เยื่อแก้วหูมันเสื่อมได้นะลูกถ้าเปิดเพลงดังๆนานๆหรือเขาใครเข้าไปอยู่ในผับอยู่หรือวงดนตรีไปอยู่ใกล้ลำโพงอ่ะนะคะ ซึ่งเราไปเบาของเขาไม่ได้อยู่แล้วนะลูกนะและถ้าเวลาพวกวงดนตรีหรือเปิดเพลงอ่ะเวลาเขาเปิดเปิดเพลงอ่ะเป็นชั่วโมงถูกปะเล่นดนตรีอ่ะสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง ถ้าเราได้ยินอย่างนั้นตลอดตลอดอ่ะมันอาจจะทำให้เราหูเสื่อมได้นะคะ เยื่อแก้วหูไอ้ข้างในที่หนูจิ้มไปเวลาหนูปั่นหูนั่นแหละที่หนูรู้สึกเจ็บๆอ่ะนะคะ ตรงนั้นแหละเยื่อแก้วหูมันบางมากนะลูกแค่เราเอาคัตเติ้ลบัดแหย่ไปนิดเดียวเองเรารู้สึกเจ็บเลยนะคะอ่ะอันนี้นะอาจจะทำให้เยื่อแก้วหูเสื่อมได้นะคะ วิธีการป้องกัน ถ้าเราเปิดวิทยุเองมันดังไปเราก็ทำไมซะ
ให้ลดความดังให้เหมาะสม
เออ ก็ลดความดังซะ ถ้าเราเปิดเองรู้มันดังแล้ว มันเป็นอันตรายแล้วก็เบามันลูกนะคะ แล้วก็เบาปรับเสียงให้มันเบาลงเลยนะคะ หรือถ้าไอไองานมีงานฉลองนะคะ อาจจะหลีกเลี่ยง อาจจะไม่ไปอยู่ที่ใกล้ลำโพงก็ได้นะคะบางทีอ่ะเวลาหนูพวกงานแต่งงานบวชตอนก่อนๆนะเนาะมันจะมีพวกวงดนตรีใช่ไหมลูกนะคะ เวลาเลือกหนูเลือกดีๆนะลูกอย่าไปใกล้ลำโพงไอ้สองข้างอ่ะบางคนชอบไปอยู่ใกล้ลำโพง เวลาดนตรีดังมาหนูรู้สึกว่าใจหนูเต้นตามจังหวะดนตรีเคยรู้สึกไหมลูก
หืม
เคยปะใจมันจะเต้นตามจังหวะดนตรีอ่ะ
เคยค่ะ
เคยไหม
แล้วบ่อยมาก
เออ เวลาแบบเวลาเปิดเพลงดังๆอะลูก แล้วเราไปอยู่ใกล้ลำโพงอะใจมันจะแบบเต้นตามจังหวะดนตรี มันจะแบบตึกตึกตึกไปเลยอะนะคะ มันแล้วมันจะแบบ
แล้วเรา ด้วยอะ
รำคาญอะไรนะลูก
เรารู้สึกด้วยอะ
ใช่ใช่นั่นแหละ เราจะรู้สึกด้วยเลยนะคะ
ใช่
มันมันจะรู้สึกด้วยเลยแล้วเราจะรู้สึกไม่ดี เพราะว่าแบบมันดนตรีเวลาดนตรีมันแรงๆอ่ะใจเราก็จะตึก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 ตามเลยนะคะ เนี่ยครูเคยครูก็เคยไปอยู่เหมือนกันตามพวกเวลาเขาร้องเพลงฉลองอะไรอ่ะ ไปโดนนั่งโซนที่มันอยู่ตรงลำโพงพอดีโอ้โหรำคาญอยากจะเดินออกห่างให้มันไกลเลยนะคะเวลาเราเจอแบบนั้นเราก็เลือกเลือกอยู่ไกลๆซะไม่ต้องไปอยู่หน้าเวทีหน้าเวทีเอาไว้ให้เขาพวกวัยรุ่นที่เขาจะเต้นไปเราก็ไปอยู่หลังๆเอาได้ยินเสียงเบาๆเอานะคะ เราต้องเลือกเลือกจุดด้วยนะลูกดูจุดให้ดีนะคะ หรือถ้าหลีกเลี่ยงได้ไม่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 เข้าผับไม่อะไรก็ดีนะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงไปเลยนะลูกนะ ก็จะทำให้เราสามารถป้องกันมลพิษทางเสียงได้นะคะอ่าอันนี้อันนี้เป็นผลกระทบนะคะ กับวิธีการป้องกันหนูจ๋าบางอย่างอ่ะมันอาจจะอย่างเช่นเปิดเพลงอ่ะ เปิดเพลงอาจจะไม่ดังมากนะคะ แต่ว่าถ้าได้ยินติดต่อกันหนูเปิดใส่หูหนูเป็นแบบห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงอ่ะอันนั้นก็เกิดอันตรายได้นะลูกนะคะ เพราะมันได้ยินติดต่อกันนานจัดนะคะ อาจจะทำให้เยื่อแก้วหูหนูเสื่อมได้นะลูกหลายๆอย่างที่แบบว่ามันสามารถกระทบกระเทือนต่อการฟังของเรานะลูกนะ บางคนน่ะไม่ดูแลนะคะ เนี่ยฟังเพลงอะไรนะเอาเอาหูฟังอ่ะอัดหูไปใช่ไหมลูก แล้วก็เปิดเพลงให้มันดังๆอ่ะนะคะ ตอนเด็กๆหนูอาจจะยังไม่เป็นไอลูกพอโตๆเข้าอ่ะ ไอประสาทหูมันมันไม่ดีอ่ะมันเสื่อมนะคะ การได้ยินก็คือลดลงลดลง ตอนเด็กอาจจะยังไม่รู้สึกนะคะ ว่าแบบว่าร่างกายเรามันถดถอย แต่ว่าถ้าโตขึ้นเรื่อยๆ อายุมากขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวจะรู้นะลูกนะ ดังนั้นก็คือเขาเรียกอะไรดูแลนะคะ ดูแลอวัยวะรับเสียงก็คือหูของเราให้ดีนะลูกนะ มันทำความสะอาดนะลูกนะ แล้วก็อะไรที่มันทำให้เกิดมลพิษหรือเกิดอันตรายต่อ เยื่อแก้วหูของเรานะคะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเนาะนะคะอ่ะอันนี้นะคะ หนูที่ครูเฉลยเฉลยมานะคะ ใครที่คิดได้มากกว่านี้ที่หนูตอบมาหนูรำคาญครูหนูได้ยินหนูรำคาญเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนูหูดับหนูหูอื้อหูอื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขียนเพิ่มเติมไปลูกหนูก็ใส่ใส่ใส่แดดแบบเนี้ยนะคะขีดขีดแล้วก็ใส่เพิ่มมานะคะ ได้หมดเลยนะจ๊ะอ่ะอันนี้เป็นการเฉลยใบงานสุดท้ายแล้วนะคะ ถูกไหมลูกฟ้าถูกหมดไหมมีใครทำมาก่อน
หนูทำมาก่อน
อ่า ถูกไหมลูกถูกไหม
ถูกแต่บางอันหนูตอบไม่เหมือนครู
อ่าไม่ไม่เหมือนไม่เป็นไรลูกไม่เหมือนไม่เป็นไรนะคะ อันที่หนูไม่มีหนูก็เขียนเพิ่มไป อันที่นี่อันที่หนูมีอยู่ก็ไม่ต้องลบนะคะ เพราะว่าบางทีความรู้สึกการได้ยินมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะครูอาจจะไม่รำคาญหนูอาจจะรำคาญอ่ะอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะคะ ก็คือเขียนเลยนะคะ เขียนเพิ่มเติมไปนะลูกแต่ไม่ต้องไม่ต้องลบนะจ๊ะอ่า อันนี้